ไม่มึงจะสามแล้วมึงจะหนึ่งแล้วไอ้สัตว์ไม่ใช่สาม มึงจะหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วไปแพลตินัมละ เราทำได้โจ้วันนี้เลยปะ
อีกหกสิบ
ตอนนี้เลยปะ เกินไปเกินไปหกสิบเกินไป เกินไปเกินไปเกินไป ที โฟ เขาเล่น พับจี เพื่อซ้อมแข่งเหรอ
ก็ไปเล่น แอล แอล กับฟุก เราจะลง ตรงไหนดี
Prepare for battle.
เนี่ยตายง่ายดีชอบ มีปะ
อะไรวะ
คน นี่เราตรงนี้โอ้โหตึงมานนท์
<laughs> แตกแตกไม่ได้ขึ้นแล้วโจ้แตกอีกที่หนึ่ง
อยากได้เกาะ
เอาหนีไหม
นนปืน
R three oh one here.
เอาหนีได้นะ
สู้ได้ขอเกาะพอ
คนเดียวในบ้านโจ้ เอาวะ
เอาดิ กูไม่มีเกาะ ไม่มีสักคนไอ้สัตว์ชีวิตกู เพื่อนบอกไปเถอะนนมา นน
ช่วยด้วย
แป๊บดิ
คนเดียวคนเดียว โอ้ยแล้วไปไหนหมดวะ
มึงอะไปไหน
แพ้ไล่ที่อ่ะ
Only the two of us.
โอ้
เกาะไม่เกาะเท้าเกาะจะแตกเกาะม่วงไอ้สัตว์สองตัวนะ เก็บเกาะมาเลยอลินเกาะม่วงเกาะม่วงคนเดียวคนเดียวที่เห็นนะ เก็บเกาะเก็บเกาะก็
Killed an enemy.
สวย เก็บกูเก็บกูอีกแล้ว เฮ้ยคนนึงอยู่ตรงประตู เนาะตายหมดเลยวะ หนีโจ้หนี
มึงอยู่ไหนเนี่ย
หนี อยู่บ้านของข้าม
เก็บยังเก็บยัง
เก็บยัง เก็บแล้ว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 ไปเลยไปเลยไปเลยดิทิกดิทิกแมนทิกดิทิกดิทิกดิทิก วิ่งเลยวิ่งเลยโคตรเฮียเลย
สองคิว
มันนึกว่าจะเกาะเท้าไอ้เฮีย
มึงเข้าไปทำเหี้ยคนเดียวถามก่อน
เกาะ เกาะหัวเลยเกาะม่วงคุย ดวงดีชิบหายกูยิงกูยิงมันร้อยร้อยร้อยยี่สิบอ่ะตอนแรกกะว่ากลับยกนัดไง
มึงอะคนเดียวเข้าไปเท่าไหร่แล้วบอกเพื่อนไม่ตาม
มันก็บอกให้มาเขาเอามาเลยมันตัวเดียว ขับรถหนีดิหนีเลย
เขาแล้วเขา
ชุบกูได้เดี๋ยวกูรอให้ชุบกูชุบกู
แล้วเขาบอกว่าเพื่อนไม่ตามไอ้สัตว์กูละงง
ตามมาจะมากูเอามันได้เอามันลง ยิง first shot มันกูยิงมันจะตายแล้ว เดี๋ยวกูรอให้
ไปไป
One minute remains.
ขับหนีไปละ
The ring is close.
มาละ มันเห็นมันเห็น ลงลง ไปไปไปเดี๋ยวรอให้ อยู่บนรถตัวหนึ่งเว้ยเดี๋ยวมันรับเพื่อนไปแล้ววะ
ตก
I down the hostile.
ไม่รู้ว่าลงยังอ่ะเหมือนมีคนลง
เพื่อนตกเหรอ เออกูเห็นคนลงนะใช่ไง เอายิงล้ม
กูยิงล้มไปคนหนึ่งแล้วก็ลง
Spotted me. Down the hostile and Scotty.
มาเก็บปืนมาเก็บของมัน
ตามหมดเลยเหรอสามตัว
เหลือเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว แต่ไม่รู้มันชุบป่ะนะ กูยิงตกไปอ่ะ
ชุบไปแล้วมั้ง เรียกส่วนเขียวปะ มีกี่ศพอะ
ตบเดียว
คำคำ ไม่ได้ assist ด้วยนะกูตายก่อนเมื่อกี้
นั่นแหละนั่นแหละตีมัน
แล้วแล้ว โอ้ไม่
โดนเจ็บเจ็บเจ็บมีปืนด้วยน่ะ สองตีนะสองตีนะ
โอ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย ตีทีสองตีสองตี คนหนึ่งหนีไปแล้วเจ้า
โอ้ ตัวตัวหน้ามืดไปหมดเลยวะ
ช่วยด้วยเจ้าช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ยที่นี่แม่งยิงหมดเลยวะ
ตัวมึงหน้าตัวนี้หน้ามืดไปหมดเลยวะ
ทำไมวะมันไม่เห็นเหรอ
ใช้อันตีอะ ไปเก็บของป่ะมึงอะ
กูเก็บเอง โอเคโอเค ยังมีอีกตีนะ
โอเค
Scanning the area. Hostile right here. Frag grenade sent. Frag grenade sent. Grenade sent. Throwing arc star. Enemy over there. Throwing arc star.
เหลืออะไรกูไปนะ
ต้องไปดูอ่ะกูยังไม่ได้เก็บเลยเก็บไปนิดเดียว ต้องเปลี่ยนปืนว่ะ
Taking a moment to recharge my shields.
ใช้ปืนอะไรกูมีแม็กให้ ฮะ
แม็กกอ
ใช้ปืนอะไร
อ่าหาปืนเปลี่ยนอยู่
เพื่อนพูดที่อะไรไม่ดีเลย
กูเล่นปืน ปืนสีเขียวอะปืนธรรมดาปืน ammo green ธรรมดา
All Father, give me sight.
สแกนเจอนู่นหนีไปแล้ว
มันยา
Syringe here.
ใช้ปืนอะไรเนี่ย
ปืน วี เค สี่เจ็ด สแกนดิ
ห้าวิ
ลบยี่สิบเจ็ดอีกแล้วไอ้เหี้ยอารมณ์เสีย ลบยี่สิบสี่
Opening fire.
ตายแล้วว่ะล้มว่ะ
สองตี้
Attention. There is a new kill leader. Arc star out.
สแกนดิโจสแกน
New kill leader. Watch for them. Reloading. Enemy taken out.
อุ้ย
Reloading.
พอแตกแล้วโจตรง
ไอ้อ้วนบางไอ้สัตว์
เหรอโทษ
ตัวเดียวตัวเดียวเจ็บเจ็บตัวนั้นเจ็บ
มีคนมาแล้วไอ้เหี้ย ออกขวามาเพื่อนถอยไปแล้ว
Attention. There is a new kill.
โจมันสู้ที่อื่นอยู่มันสู้ที่อื่นอยู่
Punching a tunnel.
มันมีกระสุนเขียวปะ
มีมีกระสุน energy เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กระสุนธรรมดา
energy หรือกระสุนธรรมดา
Portal placed.
มีมีมี
ว้าว้าไปหาเพื่อนก่อน
ไม่มีชิลไม่มียาแล้วหมดกันเลย
มีมีกูมี
อ่ะกระสุนโอ้ยไม่มีว่ะกระสุนเหลือสามสิบนัดเอาเถอะมีกระสุนส้มไหมกูมีปืนส้มให้กูปะล่ะ
ไม่มีอะมี
Reloading. Killed an enemy. They spotted me.
เอาไปแล้ววะ
Shot. Phasing.
อ่ะเปลี่ยนปืนละ โดนตีกูตีกูตีกู อันตีกูตีกูตีกู
สวยสวยสวยปั๊มยากูปั๊มยา
หมดยัง
บนหัวนนบนหัวบ้านบนหัว เก็บกอดแดงกูก่อนก็ได้
เพื่อนเก็บละ
Recharging my shields.
ลูกซองก่อนได้ปะ
Shot at.
ตอนนี้ ศูนย์คิวไอ้เหี้ย เฮ้ยขอ Phoenix ดิ ขอ Phoenix ขอ Phoenix อ่าครับ ไม่มีไม่มีชิวอ่ะมีชิวให้กูไหม
เก็บตามศพดิ
เก็บแล้วไม่มีเลย
Bulk, energy ammo here.
ต้องเปลี่ยนปืนว่ะ
เห็นดิ
Healing up. Eyes are open though.
ผมมี Phoenix ให้กูป่ะมี Phoenix ให้กูป่ะ
ไม่มีแล้ว
Got an extended light mag here. Level three.
เดี๋ยวเอาก่อนเนี้ยเนี่ยเอาก่อนเนี้ย
เพื่อนเอากอแดงกูไปเฉยเลย
เอาชิวนี่ดิก่อนนี้จะก่อแดงแล้วอ่ะ
Shield cell here.
Need to recharge my shields.
ไม่มีชิวใหญ่ให้กูเลยเหรอ
ใหญ่เหลืออันเดียว
ได้ Phoenix มากกว่าเว้ย ต้องหาของก่อนวะ วงบีบวงบีบ
Wingman here.
ล้มตลอดเลยไอ้สัตว์ ไอ้อ้วนนี่มันเดินช้าจริงๆเว้ย กูมันย้วย มี
Shield cell here.
Light ammo here.
นนยาใหญ่
อืม
Medkit here. Shield battery here.
Shield cell here.
ห้าคิวครับแรงขึ้นแล้วนะ
เมื่อกี้กูล้มไงกูยิงตัวหนึ่งอะแต่กูล้มไม่ได้คิว
เพื่อนเอาเกาะกูไปนน
ใช่ เอากล่องไป
<laughs> กูต้องเปลี่ยนอ่ะไม่นั้นตายอ่ะดีนะมีระเบิดมึงอ่ะไม่นั้นมันยัดแล้วไง
ก็ทิ้งไปเลยโยนทิ้ง
จริงดิ
อันติอันติไม่โดนเพื่อนโคตรดีเอาเอาสโคปทองวะเอาสโคปทองวะ
เอาได้หมดเอามาดิ
ให้ไม่ได้ ให้ไม่ได้
คืออะไรวะ
เอาไปทำไมวะ มึงมีอันติไม่ใช่เหรอ
ฮะ
บอกเลยนะมันจะเบลอร์นะถ้ามึงใส่สโคปทองอะ
ใช่
ไม่ให้ละ กูได้ปืนละ เมื่อกี้ล้มมายิงล้มไปสองตัวไม่ไม่ได้
เพื่อนยิง
assist ด้วย เพราะกูล้มกูกูตายก่อนกูแตก
Marking our surroundings.
แม่งสแกนกว้างเกินไอ้เหี้ยเนี่ยตัวแม่งปรับตั้งแต่รอบนั้นอะ
We have the benefit.
ว่าง ดี
We are inside the ring.
ขอขอยิงทีนึงทีกูจะขึ้นละแตง
Attention. Delivering care package. Care package coming in. Hostile spotted.
มีคนว่ะโจ้
สวย
I think he wanna take the loot, the drop.
Enemy spotted.
Hostile over there.
อยู่ข้างบน อีกอีกแป๊บหนึ่งมือด้านติดละ
Round three. Beginning ring countdown.
Enemy over there.
On top on top.
Target over there.
เพื่อนมันพูดอะไรไม่ได้ยินเลยแต่มันพูดอ่ะ
ออกบน
Hostile over there.
แล้วบนนี้
Contact with target. Blessings upon us. A replicator descends. Hostile there.
Getting shot at.
ต้องต้องสแกนให้หน่อยดิ
รอเพื่อนมา
เพื่อนมาแล้ว
Bless me with sight.
อยู่ข้างบนกับฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีนะ
Need to recharge my shields.
เพื่อนไม่มาวะ
Here, here.
ถอยมาถอยมาถอยมา
Here, here, the portal.
ตายแล้ว มันหยอดระเบิดมันหยอดระเบิด
Frag grenade sent. Frag grenade sent.
Go in the portal.
เพื่อนบอกว่าถอยได้เพื่อนบอกถอยได้
เออรู้แล้ว
ต้องมาลงมาโอ้โห
Go in the portal.
ผ่านแล้ว
I told you.
บอกมาแล้ว
Marking our surroundings.
อ่ามันใช้อันติไอตัวนั้นอะ
Watch yourself. Recharging my shields.
ไอสัตว์อีกแปด damage ไอเหี้ยขอเหอะจริงโต้โต้มันเยอะนะมันเยอะนะมันมีสองฝั่งอ่ะมีสองฝั่งมีสองฝั่ง
Marking our surroundings.
คนเดียวเองทำไมไม่ยัดกันวะ
แล้วก็บอกเขาไม่ไม่รู้กี่คนอ่ะแต่กูเห็นมันมีฝั่งนู้นแหละ
Opening fire.
Taking fire.
นี่คนเดียวเองนะเว้ย
ก็ล่ะ
น่าอยู่เงี้ยรอรอ
Go, go, go.
ไม่ไม่ตรงนี้ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
Firing.
โอ้แม่งนี้เนี่ยได้เปรียบไปสัตว์
นี่นี่อยู่นี่
Bless me with sight.
โอ้ยเหี้ยไม่ใช่คนเดียว
Ring closing.
ชิวหมดแล้วไอ้เหี้ย
We are inside the ring. Good faith.
ชิวหมดแล้วชิวหมดแล้ว
Package.
เอาต้องเอามาแล้ว
Care package coming in.
ขึ้นมาดินนท์
แล้ว
Marking our surroundings.
อยู่ไหนวะลงไปแล้วเหรอหนีไปแล้ว
มีปะ
เหี้ยยิงแม่นเกินไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้ว่ะข้างบนนะนะคนอยู่ใต้
Recharging my shields.
Thermite grenade out.
All Father, give me sight.
ตามเพื่อนตามเพื่อนเชื่อกู
Nice one.
That entire squad has fallen.
Need to recharge my shield.
Recharging my shields.
มีชื่อกูไหม
มาเก็บศพมันดิ
Thank you.
Contact with target. I may find loot here.
มี Creeper กูเอา
อืม มึงเอาชุดใหญ่ป่ะกูมีหกอัน
มีแล้ว
เล่นมุมนอกดีกว่าเราเวอร์
Marking our surroundings. I'm taking fire. Taking a moment to recharge my shields.
โอ้โหอยู่แต่ละคนแต่ละคนอยู่อย่างไกลเลยไอ้เหี้ย ตรงนี้กูเปลี่ยนปืนดีกว่าไอ้เหี้ยเฮ้ย
Energy ammo. Shield cell here.
กูเก็บชีวิตเรื่อยกูปั๊ม
Making contact with enemy. Marking our surroundings.
มีหลังตีหนึ่งนะ
Hostile over there.
I'm taking fire. Taking a moment to recharge my shields.
มีระเบิดปะ
รอดีกว่า
Hostile right here.
เนี่ย
Enemy over there. Arc star sent.
อันติอันติมาอันติมาอันติ
Hostile spotted.
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วนี่นี่นี่
โอ้โหเคเบิล
Scanning the area.
รถตีกันคนหนึ่งอยู่
But this.
Target spotted.
ไปแกนหน่อยดิจ้อ
สิบวิ
Hostile. Multiple squads attack.
เย้จะได้เตะจะได้เตะละขอสแกนทีนึง
Thermite grenade sent.
Frag out.
Marking our surroundings. Taking a moment to recharge my shields.
ตายมึงตายเอาเลยปะปกติละ
Calling upon nature's strength.
โดนโดนโดนตรงนี้นะตายตายตาย โดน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 มือเต็มเลย ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยเฮ้ย นี่นี่สองตัวสองตัวตรงนี้
โอเค
ตัวทูทูทู มาได้มาได้ พอแตกแล้วตรงนั้นอ่ะ
Taking shots.
กี่ตัววะพอแตกหมดเลยสองตัวเลยโจ้ เลยสองตัวพอแตกหมดเลย
ใครเกิดทองมีเกิดทอง
ตัวนี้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  ออกตัวนั้น ลาก่อน ลุนลุนโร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 น
ท็อปหนึ่ง
อย่า อย่า อย่า
ก็เล่นเล่นครั้งแรกเล่นนานๆเล่นทีก็คอนทองได้คอนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะเชื่อปะล่ะ
เฮ้ย
เชื่อปะล่ะ
เฮ้ย
You are the Apex Champions.
เลิกเดี๋ยวมาใหม่
เฮ้ย
หกโมงพอดี คอน <laughs>
เฮ้ย เฮ้ยสองคนเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ย